ลุ้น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 ลังนั่นไปลุ้นลังนั่นลุ้นลังนั่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวอาทิตย์เนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาดักนกกระทาเนาะ มาต่อนกกระทา เริ่มจากอันนี้เลย ซิง ดักด้วยซิงเนาะ ด้วยลำโพงรีโมทอีกแล้ว นี่ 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 ลำโพงรีโมท <laughs> นี่ ลำโพงรีโมท เจ้าเก่า เจ้าเดิมเนาะ นวลนวล ผิดเพี้ยนมองกันทั้งแก่ผู้ใดไปเนี่ย เออ ยังๆ เอาใส่เลยเนาะ ซิงผู้ข้าดักมา สอง สาม โอ้ย นั่นนี่ยังบ่คักเนาะ เพียจังซี่เนาะ เพียไว้เลย นี่ นี่ มาพร้อมกับทีมงานเขาเนาะ นี่ เพียเรียบร้อยนี่ ไปเรื่อยๆ นี่ นี่ จุดเลยเนาะ นี่ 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 และเฮาคิดว่าเฮาเดาอะนะ นกมันต้องอยู่ทางนี้ และลำโพงเฮาสิไปปาหม่องนี้เนาะ เดาเอาได้นี่ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด ไปห้อยลำโพงไว้เนาะ เห็นอยู่บ่ โอ้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ ไป เอาลำโพงไว้ไว้ก่อนเนาะ ลำโพงไปไว้ก่อน เอามาจับกล้องให้เลย เอามาเบิดหั้นแหละ เอามาเบิดหั้น นี่เนาะ เตียงของพีนเนาะ อ่ะ จับกันเลย ปาหม่องไหนเนาะ ปาหม่องไหน จับ จับเออ โทรศัพท์นี่ก็ได้ นี่ เขาเองเลย เช็ด ลืมรหัส เออ จื่ออยู่
โทรศัพท์เจ้าของเอง ลืมรหัสเอง
ลักเข้ามา
ลักเข้ามา
ปาหม่องไหนเนาะ ลำโพง
เด้ หม่องกุ้งใหม่นี่ ฮะ นี่ผู้ใหม่ตอนนี้บ่ได้วะนี่
ปาอยู่พุ่นนี่เนาะ ปาอยู่พุ่นนี่เลย
เดี๋ยวสิ
ออกจากก่อนเลยพี่น้อง มาค่ำเนาะมื้อนี้เนาะเลิกงานค่ำ ต้องได้โทษหัวหน้าอีกเนาะ มีแต่มาค่ำเนาะ นี่โหเสียวะ ไป ไปรีไปครับ เอาเสียงขึ้นก่อนจังหน่อย
เอาทำเลป่า สวยงามสวยงาม
งามอยู่บ่
เออเอาทำเลป่านั่นนะ
อันนี้ก็ได้ ไปบาดนี้เขาไปหลีกันเนาะลำโพงของปลากันเนาะ ไปหมองเป็นแปลนเลยเนาะ เอาไปจ่อเบิ่งไป ว่านกมันสิมาทางใดเนาะ มันเหาะก่อนไป หลังจากที่เฮาถ้าฟังมาดนแล้วเนาะยังมิดเลยเนาะ บ่มีเสียงตอบรับเลยพี่น้อง เงียบกริบเลย บัดนี้เฮาสิหยุดไว้เฮาสิเปลี่ยนไปเสียงตัวเมียเนาะ แต่ว่า จักว่าสิไปกดถึกอันแบบ เสียงนกกดบ่จักเนาะ อืดอืดอืดสอเลยเนาะ ฟังก่อน เปิด หยุด หยุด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  หยุดไปสักพักหนึงเนาะ ถ้าฟังเบิ่งถ้ามันบ่ฮ้องตอบ จะกดเนาะ ธรรมดาเฮาหยุดไว้นี่ มันต้อง มันถ้าฮ้องตอบมันเนาะ ถ้าว่ามันสิเข้านะมันต้องฮ้องหา นกป่ามันต้องฮ้องหานกเขา ถ้ามันครึมๆได้เนี่ยมันก็บ่เป็นตาฮ้องเนาะ เฮ็ดหยัง
เหนียวต้องยังสิ เป็นทหารคนเหนียวได้เหนียว มาใคร
ฮะ
ทายไม่เห็นข่อยบ่
เห็นนี่เป็นหยัง เฮ้ย ก็ย้านว่าไปติดลิขสิทธิ์บ่ เอาเนาะ เฮาสิเปลี่ยนเป็นเสียงใหม่เนาะ นี่ ฟังเบิ่งจักหน่อย ไปถึงนกกดซอเลย ถ้าเป็นเสียงตัวเมียมันจะดนเลย เพราะว่าบ่ได้ตัดดน ปล่อยมันไปตามเวลา
มาไข่ดี
หึ
มาไข่ดี กินกับแจ่วคักเลย
มาคันนี้เด้ มาเลย นกบกหล่น
เขาตำแจ่วปลาแดกนี่ใส่คักเลย
เปลี่ยนเป็นเสียงตัวเมียก่อนเนาะ
แซ่บ
นี่ หลังจากที่เปลี่ยนเป็นเสียงตัวเมียเนาะ จึ๊ก นี่ เสียงขึ้นจักหน่อย อุ้ย เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ใบตองตีง ลมพัด โอ้ย ธรรมชาติล้วนๆ เริ่มหนาวเข้ามาแล้ว
ผู้ข่อย
ถ้าฟังอีกจักหน่อยเนาะ คือฝนปรอยๆเนาะ บ่ว่าติฝนสิตกตอนเนาะ คือสิหมานแท้ ย่างๆไปเลย พยายามไปเลย พยายามเนาะพี่น้องเนาะ มอดไว้ก่อนเนาะ หมานบ่เด้ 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 พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ หลังนี่เนาะ หลังนี่ก็มิด อันนี้ก็มิดเนาะ อันนี้ก็มิด
อันนั้นก็มิด
อันนี้ก็มิด อันนี้ก็เงียบ
เงียบเบิดเลย
อันนี้ก็เงียบ อันนี้ก็เงียบ ลุ้น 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 ลุ้นหลังนั้น ไปลุ้นหลังนั้น ลุ้นหลังนั้น ปัดโธ่ พี่น้อง บ่ถืกจักหลังเลย
โอ้
โอ้ย ตาย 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 นกมันไปอยู่ไสเด้บัดนี้เด้ โอ้ ก็สรุปแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้สรุปแล้วว่าแห้วเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อหน้าจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ มื้อนี้มันบ่ได้อีหลีมื้อนี้
ฝนมันตกเนาะ
จะได้ก็ฝนตกมันครึ้มเลยเด้ ฟ้าฮ้อง
นี่ฝนแหงะมานี่
โอ้ย อ้าว มื้อนี้สิได้ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเลยสิได้เมือเนาะ สบายดี ปิดคลิป